ก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ นี่แน่ แม่จะถ่ายรูปกับหนูใช่ไหม แม่ปลดล็อกโทรศัพท์ยัง แม่ไม่ได้ล็อกเหรอคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะไหนอะเปิดยังไงน่ะ อ่า แม่เปิดไงแม่ คือเปิดไม่ได้ ได้ค่ะแม่คะ อ่ะถ่ายรูปหนูถ่ายรูปให้นะ อ่ะ อันห้าห้ารูปเลยเหรอแม่ เอากี่รูป
เดี๋ยวห้าลูกเลย นี่เลยลูกแม่
อ่ะให้นับเองเลยอ่ะ
ให้ลูกแม่รวยๆนะทั้งครอบครัวนะลูก สุขภาพแข็งแรงค่ะ
รวยๆเหรอแม่
จ้า
โอนมรดกให้หนูเลยปะล่ะ
แต่ต้องไปเยอรมันนะมิวนิก
โอ้โห แม่อยู่เยอรมันเหรอคะ
จ้ามิวนิกค่ะ
อยู่มิวนิก
สี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
งานทำมิวนิกด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วลูกแม่มีแฟนยังคะ
ไม่มีเอาไม่มี มีแล้วอยากลูกคนนั้นหล่อแต่ลูกคนนั้นหล่อแล้วลูกเชื่อแม่
หล่อแล้วเจ้าชู้ไหมแม่
นิดหน่อยแต่ก็ไม่
เอาแม่หนูถ่ายให้แล้ว เมื่อกี้ได้กี่รูปแล้วเนี่ย อ่ะหนึ่งสองสามแม่ยิ้มหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนูถ่ายให้สิบรูปเลยแม่
ว่า
Thank you thank you very much พะนะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ โอ้ยหนอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ โอ้โอ้นี่ฟังตั๊กแตนจนหลับเลยเหรอคะเนี่ย กล่อมเด็กจนหลับเลยเนี่ย ขอบคุณมากเลย อบอุ่นไหมคะแฟนๆขา ดีนะแฟนๆอบอุ่นหนูนี่ร้อนเลยอะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ อะไรนะ มีฝนฝนตกเหรอข้างนอก ไม่หนูไม่ได้เอามา หนูไม่ได้เอามาฝนน่ะ เอาเฮ้ยเราขึ้นยังไงคะเนี่ย ขอบคุณ